ไปดูปฏิบัติการย้ายร็อตไวเลอร์กันบ้างค่ะคุณดอมก่อนหน้านี้ที่ว่ามีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเลี้ยงร็อตไวเลอร์ไว้หลายตัวสัก3ตัวเนี่ยแหละ
อืม ครับ
แล้วก็ปล่อยมันออกไปกัดเพื่อนบ้าน
โอ้
ครั้งนี้มาอีกแล้วนะคะ31ตุลาคมที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านดีๆเลยนะคะ
อืม
ร็อตไวเลอร์มาจากไหนไม่รู้มารุมขย้ำเขาอะค่ะอันนี้ไปดูคลิปแรกกันก่อนนะคะเป็นคลิปที่สุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์4ตัวหลุดออกมาวิ่งอยู่ในซอย8หมู่บ้านสุขถาวรตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครไล่รุมกัดนายนิพนธ์นวมโคกสูงอายุ56ปีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเนี่ยเข้ามาแล้วอะแล้วร็อตไวเลอร์
โอ้ย ตัวสีดำๆเนี่ยฮะ
ตัวมันใหญ่มากคุณดอมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่31ตุลาคมที่ผ่านมาคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อต้นเดือนเดียวกันเนี่ยก็มีอีกคลิปหนึ่งเผยแพร่ให้เห็นสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์แก๊งเดิมเลยนะคะ
อืม
แก๊งเดิมเนี่ย3ตัวเข้าไปป่วนในร้านขายของชำภายในหมู่บ้านก่อนจะวิ่งออกไปจากร้านแล้วก็ไปกัดเพื่อนบ้านจนได้รับบาดเจ็บค่ะคุณนิพนธ์นะคะผู้บาดเจ็บให้ทีมข่าวเนี่ยเปิดบาดแผลให้ดูเลยบอกว่าเนี่ยไอ้สุนัขแก๊งเนี้ยมันมาไล่กัดผมนะ
อืม
แขนซ้ายเขาต้องเย็บไป7เข็มค่ะคุณดอม
โอ้โฮ
นี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะคะคือเห็นไหมร็อตไวเลอร์มันไม่ควรปล่อยให้มาวิ่งเล่นแบบนี้ในซอยหมู่บ้านไหมคะ
แล้วเป็นนิสัยของมันก็ดุร้ายอยู่แล้วด้วยนะครับ
คือถ้าเกิดว่าไม่คุ้นกลิ่นไม่คุ้นคนเนี่ย กัดได้กัดเลยนะคะ
อืม ควรจะต้องล่ามไว้หน่อยไหมอะแบบนี้
วิ่งว่อนไปไปมาๆเลยเห็นไหมแก๊งเนี้ยถ้าเป็นเราเราทำไงอะ
โอ้โฮ เนี่ยคนอยู่แถวนั้นนี่วิ่งหนีเลยนะครับ
เป็นเราเราเข้าบ้านหนีเลยดีกว่านะคะแล้วก็มันเป็นสุนัขที่ขนาดตำรวจยังใช้พันธุ์ร็อตไวเลอร์เลยอะถูกไหม
อืม ใช่แล้วครับแล้วมันกัดแล้วมันไม่ปล่อยด้วยนะ
กัดไม่ปล่อยเลยเนี่ยแหละค่ะแผลของคุณนิพนธ์นะคะแขนซ้ายเห็นไหมคะเย็บไป7เข็มค่ะมีแผลตามขาขวาอีกหลายแห่งพร้อมกับเล่าด้วยว่าตอนนั้นตัวเองเนี่ยยืนเล่นอยู่หน้าบ้านสูดอากาศอยู่ดีๆจู่ๆไอ้เจ้าสุนัขร็อตไวเลอร์4ตัวเนี่ยวิ่งออกมาจากซอย9ค่ะวิ่งมารุมขย้ำเขาทันทีเลยนะคะ
โอ้โฮ อืม
ตัวเองเนี่ยร้องให้คนช่วยละแต่ว่าไม่มีใครเข้ามาช่วยได้เป็นคุณดอมอยู่ในเหตุการณ์คุณดอมทำยังไงอะ
เออ
เนาะเราจะกล้าเข้าไปช่วยไหม
นั่นน่ะสิครับเห็นหมากำลัง
หมาตัวใหญ่มากอะ
รุมกัดอยู่แบบนี้เลย
แล้วไม่ได้มาตัวเดียวไงคะมา4ตัวทำยังไงรู้ไหมคะเขาบอกว่าก็ต้องยืนเฉยๆอะ
อ๋อ
ไม่ได้ตอบโต้ด้วยถ้าเกิดว่าไปตอบโต้มันยิ่งกัดนะคะ
หรือว่าถ้าวิ่งหนีเนี่ยมันก็วิ่งตามอีกแล้ววิ่งเร็วกว่าเราอีก
ใช่ เขาก็เลยบอกว่ายืนเฉยๆอะสุนัขพอมันมีสัญชาตญาณรู้ละว่าเหยื่อยอมแพ้
เออ
มันก็เลยปล่อยของมันไปเองค่ะหลังจากที่สุนัขปล่อยแล้วโอ้โหสะบักสะบอมเลยนะคะไปเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครยืนยันว่าจะเอาเรื่องเจ้าของสุนัขให้ถึงที่สุดเพราะว่าตอนนี้คนในหมู่บ้านต่างหวาดกลัวไอ้เจ้าสุนัขแก๊งเนี้ยไปฟังเสียงของเขากันหน่อยค่ะ
ครับ
พอนะเสียงมันหกหกมาถึงมันมาตรงเนี้ยพอเห็นหน้าหมาเอ้าเอ๊ะหมาพอหมามันจะโดดเข้านี่มันไม่อีกตัวมันโดดงับแขนเลย แล้วอีกตัวมันก็มาขย้ำขาไปไหนไม่ได้ยืน หมากัดอยู่คาอยู่อย่างเงี้ย ปล่อยก็ต้องยืนไงมันหมามันพวกนี้มันกัดแล้วมันปล่อยอะ จนแบบมันกัดแล้ว นั่นเลยสะบัดนั่นแล้วมันพอเลิกพอนั่นมันเลิกกัดมันเลิกกัดมันก็ออกไปมันก็กัดกันอยู่ตรงนี้สองตัว แล้วอีกตัวอีกสองตัวมันก็เดินไปนู่นมันเดินไป รอพอไอ้พวกนี้มันไปหมดมันก็ไปพร้อมกันหมดเลยหมาพวกนี้
มาทั้งหมดกี่ตัว
สี่ตัว
นี่คุณนิพนธ์เล่าให้ฟังเลยมากัน4ตัว
ใช่ค่ะ
แล้วขนาดคุณนิพนธ์นี่ก็ดูร่างกายกำยำนะ
เป็น
ลองนึกดูว่าถ้าเป็นเด็ก
เป็นชายฉกรรจ์เลยอะ
หรือ ถ้าเป็นเด็กหรือเป็นผู้หญิงเนี่ยโดนรุมกัดไปแบบนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอ้โห ดิฉันว่าดิฉันแขนขาดอะคุณทอม
แล้วทีนี้
คือมันแรงเยอะไงคะ
ที่เราเปิดคลิปแรกให้ดูเมื่อสักครู่เป็นร้านชำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เจ้าของร้านชำครับชื่อว่าคุณสมนึกอายุ54ปี ก็บอกแบบนี้ว่าตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อวันที่6ตุลาคมเนี่ย มาจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่ดีขึ้นเลยเคยมีการเอาสุนัขออกไป1ตัวแล้วก็เอากลับเข้ามาใหม่ครับ
อื
ซึ่งเจ้าของก็พูดว่าใครอยากฟ้องก็ไปฟ้องร้องเอาเลยนะเขาไม่มีเงินทำกรงให้หมาก็ต้องปล่อยไว้แบบนี้
ม โอ้
โอ้โหแล้วคุณสมนึกก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยคนในหมู่บ้านอยู่กันแบบหวาดกลัวหวาดระแวงครับเพราะไม่รู้ว่าไอ้สุนัขแก๊งนี้ร็อตไวเลอร์แก๊งนี้มันจะหลุดออกมากัดคนอีกเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านของเจ้าของร็อตไวเลอร์ปรากฏว่านายณรงค์เจ้าของสุนัขเนี่ยถูกตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครควบคุมตัวไปสอบปากคำไปตั้งแต่ช่วงค่ำวันเกิดเหตุแล้วและจนถึงช่วงตอนบ่ายๆครับที่ผู้สื่อข่าวไปหาก็ยังอยู่ในการควบคุมของตำรวจอยู่เตรียมจะรอส่งฟ้องศาลพร้อมกับสำนวนหลักฐานประกอบคำรับสารภาพเพื่อให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งเห็นชอบในการเคลื่อนย้ายสุนัขทั้งหมดออกจากพื้นที่นั่นเองครับแต่ว่าตอนที่ผู้สื่อข่าวลงไปเนี่ยไปที่หน้าบ้านจริงๆยังได้ยินเสียงสุนัขเห่าอยู่ตลอดเวลาด้วยครับ
เออ
แล้วก็ไปเจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านตะโกนไล่เลยฮะบอกว่าไม่อนุญาตให้เข้ามาถ่ายภาพด้วยไปดูช่วงนั้นหน่อยฮะ
มาส่งอะไรกันอีกคะ ไม่อนุญาตค่ะ
จ้าจ้า จะปล่อยกัดคนชาวบ้านอีกว่าเนี่ย
เข้าไป
เนี่ยนะคะมาส่องอะไรไม่อนุญาตนะคะไม่อนุญาตให้มาถ่ายภาพด้วยคือจากการสอบถามตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครตำรวจบอกแบบนี้นะคะว่าเจ้าของสุนัขให้การยอมรับว่าเป็นเจ้าของสุนัขทั้งหมดจริงๆค่ะแต่ไม่มีเจตนาจะปล่อยให้สุนัขหลุดออกไปก่อเหตุไม่ได้มีเจตนาทำร้ายร่างกายหรือมีเหตุบาดหมางกับผู้เสียหายมาก่อนยอมรับว่าเป็นความประมาทเลินเล่อและตอนนั้นนะคะตอนที่ตำรวจไปคุมตัวเนี่ยเจ้าของหมานะยังอยู่ในอาการมึนเมาอยู่เลย
อืม
เขายอมรับว่าซัดเบียร์ไป7
อืม
ขวดค่ะรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพอส่างเมาปุ๊บเนี่ยถึงสามารถให้ปากคำได้นะคะ
ครับ
ก็เลยยอมรับว่าเป็นความประมาทของตัวเองแล้วก็ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและปล่อยปละละเลยสัตว์ที่อาจทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์นั่นเองค่ะและเมื่อคืนนี้ประมาณ1 ทุ่มนะคะตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครนำกำลังมีทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดค่ะเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเลยนะคะคือเขาบอกว่าจะไปจับเจ้าสุนัขร็อตไวเลอร์เนี่ยตอนแรกที่เราเห็นคือ4 ตัวใช่ไหมคะแก๊งนี้
เออ
ปรากฏว่าไปถึงบ้านไม่ใช่แค่4นะคะ มี6ตัวค่ะ
โอ้โฮ
6ตัวเจ้าหน้าที่พยายามจะขนย้ายเข้ากรงนะคะเข้ากรงที่เอาเป็นรถของปศุสัตว์อะค่ะ
ครับ
เอาไปพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะไปทำอันตรายกับชาวบ้านแต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ยเห็นไหมคะหนีกระเจิงเลยวงแตกค่ะ
อืม โอ้โฮ
มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งปีนขึ้นกระโปรงหน้ารถด้วยเหมือนกับหนีอะไรสักอย่างนั่นแหละแตกตื่นเจ้าร็อตไวเลอร์กลัวมันจะกัดเอาเพราะมันดุจริงๆนะคะสุดท้ายแล้วเจ้าของเนี่ยต้องเป็นคนมาช่วย
เออ อ๋อ อืม
ขนร็อตไวเลอร์ขึ้นรถค่ะเป็นรถกระบะติดลูกกรงของอบต.บ้านเกาะนะคะเนี่ยหนีแตกกระเจิงเลยอ่ะ
ปีนขึ้นกระโปรงหน้ารถเลยอะ
นี่คุณตำรวจยังวิ่งเกียร์หมาใส่เกียร์หมาเลยนะคะเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีเร็วมากเลยนะคะสุดท้ายแล้วชาวบ้านปรบมือด้วยความดีใจค่ะไม่เคยดีใจอะไรแบบนี้มาก่อนเลยโล่งอกเห็นไหมคะเนี่ยปรบมือกันใหญ่เลยเพราะว่าห่วงว่าถ้าสุนัขยังอยู่ลูกเล็กเด็กแดงนี่โอ้โหน่าจะอันตรายมากๆเลยนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ครับ อืม
เป็นไงครับวันนี้เป็นไงครับที่ได้เอาหมาออกไป
ดีใจค่ะ
อ่าแล้วอยาก
ถ้าไม่ดีใจนี่สงสัยเด็กทุกคนต้องโดนแน่ๆ ถ้าไม่โดนก็ตาย
แล้วมีความรู้สึกไงครับที่เจ้าของเขายินยอมกับเราวันเนี้ย
ก็ดีใจค่ะ
ครับผมแล้วยังไงต่อครับ
ลูกหลานทุกคนปลอดภัย ลูกหลานทุกคนปลอดภัยเขาได้เดินออกมาซื้อของได้อะไรได้ นี่เล่นอยู่นี่นะ
แล้วอย่างนี้เป็นความอึดอัดมานานยังครับ
อึดอัดนานแล้วค่ะ
แต่วันนี้ได้ประสบความสำเร็จไหม
สำเร็จแล้วค่ะ
แล้วอยากจะฝากบอกอะไรกับเจ้าของบ้างที่ทำให้พวกเราได้
โอ้ขอบใจมากๆเลยค่ะที่ร่วมมืออะไรทุกอย่างค่ะ
อืม
เขายังมีจิตสำนึกที่ว่าจะทำให้เราดีอ่ะ
อ่า
สุดท้ายแล้วประสานเสียงเลยนะคะดีใจโอ้โหไม่งั้นลูกเล็กเด็กแดงถ้าไม่เจ็บก็ตายอ่ะ
ครับ เออ อืม
โหนี่กลัวกันมากเลยนะคะสุดท้ายแล้วน้องไปอยู่ในกรงแล้วค่ะ
ครับ